อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความคิดเป็นผู้บ่มเพาะชะตาชีวิต ห้องขังที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือความคิดของมนุษย์ เพราะแต่ละคนล้วนถูกความคิดของตนจองจำ หากความคิดไร้ประสิทธิภาพ เดิมทีที่ไม่มีเรื่อง ก็จะหาเรื่องไร้สาระ จนเกิดข้อพิพาทในที่สุด หากความคิดไม่สอดคล้องเต้า ถึงแม้จะพยายามมากเพียงใด ชะตาชีวิตก็ไม่มีทีท่าจะกระเตื้องขึ้นเลย ดังนั้น หากมีความคิดที่ถูกต้อง ทุกสิ่งที่พบผ่านจะถูกต้องไปด้วย หากผลออกมาไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งแรกที่ควรแก้ไข ไม่ใช่ที่ข้างนอก แต่เป็นข้างใน ขอเพียงปรับเปลี่ยนความคิดที่ไม่สอดคล้องเต้าเท่านั้น ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด เส้นทางชีวิตที่อยู่ดีกินดีและราบรื่นผาสุก ล้วนต้องอาศัยการอุทิศตนเพื่อผู้อื่นมาปูทาง และประตูสวรรค์ที่ต้อนรับการจากไปด้วยดี ย่อมอาศัยการสำนึกบุญคุณมาเปิดออก การหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง จะนำมาซึ่งพลังอันไร้ขีดจำกัด โลกนี้ความอนิจจังได้กลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว รอคอยให้เวลาผ่านไป สิ่งที่ผ่านไปแล้วให้ผ่านไปเถิด และสิ่งที่เริ่มต้นให้เริ่มต้นใหม่เถิด จุดประทีปแห่งความหวังให้สว่างไสวจึงไม่มืดมน จิตที่เปี่ยมด้วยความหวัง ถึงแม้มีพายุฝนโหมกระหน่ำ ก็ไม่หวาดหวั่น ใช้ความหวังชโลมชีวิต ถึงแม้ความคิดฟุ้งซ่านกระเจิดกระเจิงก็ไร้กังวล ความหวัง ดุจโล่ปกป้องคุ้มกันปณิธานแรกเริ่มของตน เมื่อความหวังอยู่ ชีวิตจึงลงหลักปักฐาน หากปณิธานตั้งมั่น จิตก็จะไม่วอกแวก นี่จึงเรียกได้ว่า มีวิชาที่แก่กล้าจริง มีจิตที่มุ่งมั่น จึงสามารถปกป้องคุ้มครองผู้อื่นได้ ให้ความหวังกับผู้อื่น จึงกลายเป็นจุดศูนย์กลาง ดึงดูดผู้คน บุญวาสนา และโชคลาภเข้ามา ชีวิตทุกข์เพราะซับซ้อนวุ่นวาย ชีวิตผาสุกเพราะเรียบง่าย กระบวนการนำสู่ความผาสุกก็คือ กระบวนการที่ทำให้ชีวิตเรียบง่าย หนีความซับซ้อนวุ่นวายไปให้ไกลเท่าใด ชีวิตก็จะอิสระเท่านั้น เข้าใกล้ความเรียบง่ายมากขึ้น ผาสุกก็จะมากขึ้น ความผาสุกได้มาง่ายๆ นี่เอง อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด